สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงคนเกิดเดือนมิถุนายนค่ะ ประจำเดือน ดวงประจำเดือนธันวาคม 65 ถึงมกราคม 66 ค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูกันว่า ดวงคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ สุขทุกข์ดีร้ายประการใดมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ให้ไพ่พรหมญาณบอกค่ะ ให้บอกด้วยค่ะ ดวงอาจตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าเก็บใส่ใจนะคะแม่หมอผิดพลาดสิ่งใดไป ขอทุกคนให้อภัยด้วยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันว่า ดวงคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ แม่หมอขออนุญาตคนเกิดเดือนมิถุนายนทุกคนค่ะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร เป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงนี้ ใบแรกค่ะ ท้าววิรูปักษ์ค่ะ คุณเป็นคนมีพลังจิตที่เข้มแข็ง สามารถอยู่กับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ ไพ่ค่ะ นั่งนิ่ง คิดพิจารณาตึกตองใคร่ครวญ จิตที่เข้มแข็ง ทบทวน ค้นหาหนทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เชื่อในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ ตัวคุณ แล้วคุณเป็นมีความแข็งแกร่ง ความเข้มแข็ง ไพ่หมายถึงมองถึงความนิ่งค่ะ นิ่ง นั่งนิ่ง คิดทบทวน ตึกตองใคร่ครวญ ให้แผนการดีๆก่อนที่จะทำอะไรลงไป การคิดการทบทวน มีลางสังหรณ์ มีญาณสัมผัส ล่วงรู้เหตุการณ์ได้ค่ะ คุณมีสัมผัสที่6 มีพลังจิตที่เข้มแข็ง ต่อมา พระแม่ธรณีค่ะ นี่ค่ะ แม่ธรณีก็เข้มแข็ง แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว อดทนสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มุ่งมั่นทำสิ่งต่างๆ แบบไม่กลัวอุปสรรคต่างๆ เดินไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้ ด้วยความเข้มแข็ง อดทน แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยวนี่ค่ะ เฉลียวฉลาด ชอบเรียนรู้ศึกษา ได้หาทางค้นหา นะคะคุณก็ค้นหาหนทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ มุ่งมั่นที่จะสำเร็จมุ่งมั่นตั้งใจไว้การงานการเงินการใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ยค่ะคุณสามารถเดินไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้การเงินคุณก็รู้จักคุณค่าของเงินที่หามาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบาก แล้วก็ใช้จ่าย รู้จักการใช้จ่าย ใบที่ต่อมาค่ะไพ่ วิษณุกรรมค่ะ เฉลียวฉลาดสร้างสรรค์ คุณสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้มากมายมีความคิดไอเดียโครงการ มีฝีมือทางด้านศิลปะหรือไม่คุณก็กำลังคิดลงมือสร้างครอบครัว สร้างบ้านสร้างที่อยู่สร้างชีวิตสร้างผลงานในการงานต่างๆก็ได้ค่ะการสร้าง สรรค์จินตนาคือมีความอัจฉริยะ มองการกว้างไม่เหมือนใครค่ะความเก่งความอัจฉริยะมากมายในตัวคุณค่ะคิดโครงการแผนการอะไรที่ทำสร้างสรรค์ ให้ทั้งตัวเองและคนอื่นเป็นคนอบอ้อมอารี ล่วงคาดเดาเหตุการณ์ข้างหน้าได้ล่วงรู้เหตุการณ์ได้ค่ะ เก่ง มากด้วยความรู้ความสามารถเป็นอัจฉริยะค่ะ ต่อมา เทพเสาร์ค่ะ เผชิญอุปสรรคปัญหาต่อสู้มีความรู้ความสามารถ ใช้ความรอบคอบสามารถเผชิญปัญหาต่างๆได้ถ้ามีอุปสรรคเข้ามา สามารถเผชิญต่อสู้ ความสุขุมรอบคอบแก้ไขต่อสู้อุปสรรคต่างๆได้ พระพรหมฤาษีค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่ดูแลช่วยเหลือตัวคุณก็มีทักษะความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาด เป็นที่ปรึกษา ให้กับคนอื่นได้ แก้ไขตัวเองและคนอื่นได้ค่ะ ความเก่ง รอบรู้แตกฉาน พระเกศมงคลค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลค่ะ ปกป้องช่วยเหลือ ถ้าคุณทำดีอยู่แล้วเนี่ยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย คุ้มครองคนดีมีศีลธรรม สำเร็จ ในทุกๆเรื่อง พระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะ นี่ค่ะอันนี้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ด้วยการกระทำของคุณเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลตัวคุณเนี่ยค่ะอยู่ตลอดเวลา ทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรมยุติธรรมค่ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นถ้าคุณทำดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นช่วยเหลือค่ะ พระอินทร์ค่ะ อันนี้ก็สำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่มีภาระที่หนักหน่วงแบกรับภาระต่างๆมากมาย ใช้เวลา ในการต่อสู้พยายามก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสำเร็จ เป็นที่น่าเคารพน่าเกรงขามต่อผู้อื่นค่ะ พระอินทร์ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พระแม่ปราวตีค่ะ ความสุข ความอุดม ความสุข ความ จิตใจดีมีเมตตาผู้ใหญ่ช่วยเหลือ อ่อนโยนน่ารัก ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก อบอุ่น ความรัก มีความอบอุ่นเมตตานะคะ ต่อทุกคน ถ้าคุณเป็นเด็กอยู่ก็น่ารัก อ่อนหวาน น่าทนุถนอม เป็นที่รักใคร่ของทุกคนนะคะ นางสีดาค่ะ ไพ่นางสีดา สุขุมรอบคอบเยือกเย็นค่ะ วันนี้คนสุขุมรอบคอบเยือกเย็น ใช้สติปัญญาในหาเหตุผลต่างๆได้ดี มีความขยันตั้งใจจริง และมีความอดทนค่ะ มีความอดทน ต่อสู้สิ่งต่างๆ จนกว่าประสบผลสำเร็จ เทพธิดาแมงป่องค่ะ ความต่อสู้ฝ่าฟันรักษาตัวเองให้รอดพ้นจากอุปสรรค การปกป้องคุ้มครอง นะคะ คุณสามารถปกป้องคุ้มครองตัวเองและคนอื่นได้ การดูแลปกป้อง การต่อสู้กับอุปสรรค เพื่อไปถึงเส้นชัยที่วางไว้ ที่ความสำเร็จที่วางไว้มั่นคงอยู่ข้างหน้าค่ะ พระรามแผงสอนค่ะ ลงมือคิดตัดสินใจ การกระทำ ต่างๆ คิดลงมือการตัดสินใจคือรอเวลาคิดกระทำ เป้าหมาย ด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติ คิดจะทำอะไรลงไปก็สำเร็จค่ะ นางกวักค่ะ พระแม่นางกวัก ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์โชคลาภ สิ่งดีๆค่ะ ลงมือทำอะไรแล้วสำเร็จสมหวัง ดวงคุณณช่วงนี้ในเดือนธันวาคมถึงมกราคมนี้ค่ะ ตัวคุณเองท้าววิรูปักษ์ ความเก่งเฉลียวฉลาด มีความสุขุมรอบคอบเยือกเย็น มีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ คิดพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญค้นหาทางออกด้วยตัวเอง มีความ เหมือนว่าคุณนะคะเฉลียวฉลาดสามารถรักษาตัวรอดได้ ไม่ชอบเหมือนเพิ่งไม่ชอบปรึกษาใครค่ะ ชอบค้นหาค้นคว้าด้วยตัวเอง คิดหาทางออกด้วยตัวเองค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไร คุณใช้เวลาคิดพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญแก้ปัญหาด้วยตัวเอง มีเหมือนเป็นคนชอบทำในสิ่งเหมือนชอบความท้าทายค่ะ ไม่กลัวปัญหาและอุปสรรค นิ่งคิดเป็นคนแบบประมาณน้ำนิ่งไหลลึกนะคะ คุณนิ่ง แล้ว แข็งแกร่งนิ่งเข้มแข็ง ถ้าเวลาโกรธก็โกรธ คือเหมือนบอกว่า ดีก็ดีใจหาย ร้ายก็ร้ายสุดๆเลยค่ะ พลังจิตเข้มแข็ง ไม่ชอบให้ใครมาบงการชี้นำไม่ชอบเลยค่ะ เป็นคนคิดสุดโต่ง มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรจนสำเร็จ สุขุมรอบคอบ แล้วก็การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้มากมายเลยค่ะ ตัวคุณมีความคิดไอเดียโครงการสร้างสรรค์เพื่อตัวเองและคนอื่น แล้วกำลังจะสร้างบ้านสร้างที่อยู่การสร้างเนี่ยค่ะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างสรรค์สิ่งต่างๆก็ได้ค่ะ ทุก การ ไพ่วิษณุกรรม ความคิด ความสำเร็จ แล้วก็ ไพ่ของความสุขสมหวัง คุณก็มีผู้คนช่วยเหลือให้พบกับความสมหวังสำเร็จ ในสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยค่ะ แล้วเนี่ย ต้องอดทนค่ะ อดทนกับสิ่งต่างๆ ต่อสู้ปกป้อง ดูแลตัวเอง การเอาใจใส่ใช้ความพยายามนะคะ เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า เพราะได้นางกวัก ตัดสินใจทำอะไรแล้วก็ประสบผลสำเร็จ รอเวลาคิดพิจารณา ให้แน่ใจมั่นใจแล้วลงมือทำแล้วสำเร็จค่ะ เพียงแต่คุณเนี่ยค่ะมีความคิดสร้างสรรค์กำลังคิดทบทวนตรึกตรองใคร่ครวญให้รอบคอบนะคะ ใบแรกแล้วใบสรุปคุณเนี่ยค่ะได้ไพ่ ธนูการเล็งคิดตรึกตรองกำลังคิดหาเป้าหมาย ลงมือทำความสำเร็จพระแม่นางกวัก ความสำเร็จความ อุดมสมบูรณ์สิ่งดีๆนะคะในสิ่งที่คุณทำแล้วก็สำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้านะคะความเจริญก้าวหน้าเพียงแต่คุณต้องอดทนคิดตัดสินใจใช้ความคิดให้รอบคอบมีคนช่วยเหลือความสุขความสำเร็จด้วยตัวคุณที่ มีความน่ารักสดใส เป็นเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก มีเมตตาต่อทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนช่วยเหลือความสำเร็จ แต่ปัญหาของคุณก็มีอยู่ค่ะ เหมือน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยค่ะอันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังจิตที่เข้มแข็งแต่ว่าคุณเหมือนต้องการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ คุ้มครองยังไม่ช่วยปรารถนารอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลหรือคุณหวังกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ช่วยเหมือนมีค่ะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งคุ้มครองแต่รู้สึกเหมือนคุณรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยเหลือ หรือไม่ตัวคุณเอง เคยสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญปกติเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้คุณ เหมือนขาดการ ไม่ทำต่อเนื่องอะค่ะ ไม่เหมือนเคยทำบุญสวดมนต์ไหว้พระแต่ช่วงนี้คุณก็ไม่สวดมนต์ไหว้พระดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่คุณต้องการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ คุ้มครองทำดี ก็ได้ผลตอบแทนที่ดีค่ะยังเป็นปัญหากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเกศมงคลสิ่งช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอันนี้ให้คุณให้โทษ ดีร้ายได้ตลอดแต่โดยเฉพาะคนดีนะคะไพ่จะช่วยเหลือคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกจะเหมือนจะมีปัญหาตัวคุณเองด้วยค่ะเหมือนไพ่จะบอกว่าคุณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลแต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ช่วยเพราะตัวคุณเองด้วยค่ะเคยดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยสวดมนต์ไหว้พระก็ขาดการกระทำเนี่ยค่ะ ในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งคุ้มครองความสำเร็จความปกป้องคุ้มครองกับสิ่งต่างๆของคุณค่ะยังติดขัด ให้ดูแลทั้งตัวคุณเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือได้ค่ะ ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณนี้ค่ะที่คุณนับถือที่คุณขอคุณปรารถนา ที่จะช่วยเหลือนะความสำเร็จของคุณก็มีสิ่งช่วยเหลือผู้คนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลตัวคุณอยู่ค่ะ ตัวคุณเอง ให้ต้อง เหมือนคุณก็จะพบความอุดมสมบูรณ์ไปข้างหน้าในทุกๆเรื่องนะคะนางกวักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือแต่ติดขัดอยู่ค่ะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแต่คุณต้องดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็สวดมนต์ช่วงนี้คุณต้องทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอย่างสม่ำเสมอค่ะก็จะดีสำเร็จคิดตัดสินใจทำอะไรแล้วก็พบความสำเร็จ ดังที่คุณปรารถนาคุณขอหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะก็ดูแลคุณ เรื่องการงานค่ะ มาเรื่องการงาน คุณหมกมุ่น คุณคิด ความต้องการความสำเร็จในหน้าที่การงาน จนขาดการดูแลตัวเองเลยค่ะ การไม่ใช้เหมือนมุ่งคิดมากจนไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนปกติธรรมดาค่ะ คิดปรารถนาแต่ความสำเร็จมุ่งมั่นตั้งใจคิดเรื่องงานเนี่ยค่ะ นั่งคิดตึกตองใคร่ครวญทบทวน คิดพิจารณารอบคอบนะคะ การคิด ในเรื่องการงานต้องใช้ความสุขุมงานคุณนะคะ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ งานที่มีกฎระเบียบ มีกฎเกณฑ์ คุณสามารถทำได้ค่ะ หรืองานที่ใช้เวลา แล้วก็พบความสำเร็จ คุณมีความคิดมีฝีมือสร้างสรรค์ต่างๆได้ ทำงานแล้วก็สำเร็จค่ะ ในสิ่งที่คุณคิดแล้วคุณตัดสินใจก็พบความสำเร็จ แต่ปัญหาในเรื่องการงานก็คือคุณเหมาะกับงานที่ ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสังคม ไม่เหมาะกับงานที่ผิดกฎหมายค่ะ งานที่ผิดกฎหมายหรืองานที่เป็นสีเทาๆ งานที่ ยังไงคะ การขายเหล้าขายเบียร์ที่เหมือนว่างานร้านอาหารกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ ผับบาร์ที่เสี่ยงๆที่ ผิดกฎหมายได้ตลอดเวลาค่ะ ตัวคุณไม่เหมาะสม เหมาะสมกับงานที่สร้างสรรค์ งานที่ดีที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ คุณทำได้ความสำเร็จ ลงมือทำแล้วสำเร็จ แต่ไม่เหมาะกับงานด้านที่ เสี่ยงต่อการผิด ศีลธรรมกฎหมายประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยดี ไม่เหมาะ ไม่ เป็นปัญหาได้อย่างนี้ค่ะ คุณคิดความสร้างสรรค์ ลงมือทำสำเร็จค่ะ ในเรื่องการงาน แล้วก็มีคนช่วยเหลือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คุณก็ก้าวหน้าในการงานค่ะ ไปข้างหน้า ได้นางกวัก แล้วก็ไพ่ ต้องอดทนต่อสู้ หรือต้องใช้เวลา สุขุมรอบคอบแก้ไขเจริญก้าวหน้าไปได้ สำเร็จอยู่ค่ะ คนลงมือทำแล้วจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ก็ค่อยๆแก้ไข แล้วอันที่หนักหน่วง เหมือนเกิดมา ต้องเข้าถึงความทุกข์ยากลำบากเนี่ยค่ะ สำเร็จแต่มันก็ยังมีปัญหาให้คุณแก้ไข แล้วคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆข้างหน้านะคะ การเงินค่ะ ต่อมาเรื่องการเงิน การเงินคุณรู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักใช้จ่ายเก็บหอมรอมริบแต่คุณนะคะ ทำงานไม่หวังผลลาภยศชื่อเสียงในการเงินนะคะ โชคลาภอะไร คุณทำงานเพื่อสังคม ไพ่ก็เหมาะค่ะ เหมือนไพ่ก็บอกว่าการงานที่คุณทำหรือได้มาเพื่อสังคมเนี่ยค่ะ ไม่เหมาะกับการที่ผิดกฎหมาย พอมาดูการเงินคุณก็เหมาะกับที่ตัวคุณเองด้วยค่ะ คุณชอบ ช่วยเหลือสังคมทำงานเพื่อสังคมไม่หวังผลตอบแทน แต่คุณก็สามารถได้เงิน มาจากความสามารถความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยค่ะเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเหมือนเนี่ยค่ะนางกวักมีโชคมีลาภแล้วเงินก็เข้ามาเรื่อยๆ เพียงแต่คุณคิดจะทำอะไรช่วงแรกๆนะคะในการสร้างสรรค์สร้างฝีมือผลงานจะติดขัด ช่วงแรกถ้าคุณอดทน เหมือนไพ่บอกนะคะอดทน อดทนต่อสู้ฝ่าฟันเข้มแข็งอดทนทบทวนแก้ไข แล้วคุณก็จะพบความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าแบบไม่มีที่สิ้นสุดค่ะเพราะคุณเล็งลงมือทำแล้วก็จะสำเร็จอยู่แล้วแล้วคุณอดทนต่อไปแก้ไข ก็จะยืดยาวต่อไปมากมาย ไปถึงอนาคต ยังไงอะมีฝีมือที่สร้างช่างชื่อเสียงเป็นผลงานอมตะไปอย่างเงี้ยค่ะข้างหน้า แล้วเงินคุณเนี่ยค่ะคุณทำเพื่อสังคม แต่คุณก็จะมีเงินเข้ามานี่จากความสามารถของคุณเนี่ยค่ะคุณทำงานทำ เงินสร้างเงินสร้างสรรค์สิ่งต่างๆแต่คุณไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังเพื่อลาภยศชื่อเสียงแต่คุณก็จะได้ค่ะคุณไม่หวังแต่คุณจะได้จากฝีมือจาก การงานจากตัวคุณเองเนี่ยค่ะสร้างสรรค์ให้ พบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะมีคนช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลคุณด้วยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเหลือดูแล แต่ยังเหมือนติดเนี่ยค่ะปัญหาหรือความรู้สึกของคุณเองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีทำดีแล้วไม่มีใครเห็นใครช่วยเหลือ เห็นค่ะดูแลช่วยเหลือ เพียงแต่ คุณรู้สึกว่าต้องเผชิญอุปสรรคต่างๆมากมาย ไม่มีใครช่วยทั้งคนทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นความดีคุณเห็นค่ะดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้คนเห็นความดีของคุณช่วยเหลือคุณค่ะ การเงินต่อมาเรื่องความรักค่ะ ความรักของคุณได้ไพ่กันขึ้นขึ้นลงลงผิดหวังความเสียใจโดนทำร้ายหรือการพัดพราก ช่วงนี้เหมือนรู้สึกการพัดพรากทำให้เสียใจ หรือไม่ผิดหวังกับเรื่องความรัก ไพ่บอกว่าลดความคาดหวังกับชีวิตคู่กับคู่ให้มากๆค่ะ เพราะคนมีคู่ ดูคนมีคู่อะค่ะถ้าคนมีคู่ก็เหมือนต้องการเอาชนะกันค่ะไม่ยอมกันถ้าพูดคุยผิดใจกันก็ต้องการเอาชนะไม่ค่อยมีเหตุผลในการพูดคุยกันค่ะให้ดูระมัดระวัง ในชีวิตคู่ค่อยๆเข้าใจกัน เพราะคุณก็สร้างสรรค์เพื่อสร้างเพื่อครอบครัวแต่ไม่เข้าใจกัน ระวังความไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะการเอาชนะคุณขึ้นแย่งชิงกันเอาการเอาชนะ แต่คนมีคู่คุณก็เป็นคู่กันนี่แหละค่ะ คนไม่มีคู่ เหมือนเจอความผิดหวังพลัดพรากความเสียใจคู่ทำให้เสียใจพลัดพรากผิดหวังโดนหลอกลวงเสียใจผิดหวังอยู่ตลอดเวลา การ เนี่ยค่ะสรุปก็คิดตัดสินใจในเรื่องความรักให้รอบคอบให้ดีๆค่ะ แต่คุณก็จะพบความสมหวังสำเร็จในเรื่องความรักในอนาคตข้างหน้าได้ค่ะตอนนี้ความรู้สึก ผิดหวังเสียใจ คู่ทำให้เสียใจผิดหวังความรักการพลัดพรากเลยค่ะลดการคาดหวังในชีวิตคู่ลงก็จะ สมหวังสำเร็จ ในต่อมาเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพ คุณเป็นคนใจแกร่งเข้มแข็งมากเลยค่ะจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่ง เนี่ยค่ะตัวคุณจิตใจแข็งแกร่ง สามารถอยู่กับปัญหาได้มันถึงสุขภาพก็เข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงค่ะระวังช่วงท้องค่ะ กระเพาะ มดลูกถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะช่วงท้องมดลูกเราอย่าอั้นปัสสาวะค่ะระบบขับถ่าย หรือถ้าคนใดเดินทางบ่อยๆระวังอุบัติเหตุในการเดินทางค่ะ เพียงระวังค่ะ ให้ระวัง เพราะคุณ ใบแรกคุณคิดตึกตองใคร่ควรคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ระวังอุบัติเหตุในการขับรถการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลสุขภาพ แล้วดูรวมๆคุณก็จะประสบโชคลาภความสำเร็จนะคะนางกวักสิ่งดีๆการเงินความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้ามากมายมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ตัวคุณเองก็เก่งเฉลียวฉลาดความก้าวหน้าไปข้างหน้าไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ คอยแก้ไขเพราะมาจากความสามารถของคุณ มีความสามารถสร้างสรรค์ สร้างผลงานสร้างเงินสร้างครอบครัวได้ ก้าวไปข้างหน้าสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม ให้ไพ่แนะนำเพิ่มค่ะ แนะนำเพิ่มค่ะให้ไพ่แนะนำด้วยค่ะ แนะนำทุกๆเรื่องรวมๆ ใบแรกค่ะ พระนางสุรัตวดีค่ะ ความเก่งค่ะอันนี้ไพ่บอกว่าคุณก็เก่ง พระนางสุรัตวดี ความเก่งความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จจากความรู้ความสามารถ ผู้คนช่วยเหลือ พระกฤษณะค่ะ พระพิฆเนศค่ะ นี่ก็ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสบาย สะดวกสบาย พออยู่แบบพอเพียง ไพ่แนะนำว่า ไงคุณก็เป็นคนเก่ง เก่งเก่ง เฉลียวฉลาดมากด้วยความรู้ความสามารถ อันนี้ก็เก่ง ผู้หญิงเป็นคนทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เก่งเฉลียวฉลาดมากด้วยความรู้ความสามารถ มีฝีมือ มีผู้คนช่วยเหลือความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาว่าจะทำให้สำเร็จในทุกๆเรื่อง สำเร็จได้ค่ะในสิ่งที่คุณหวังทั้งเงินงาน ความรักแก้ลดความคาดหวังลงจากคู่ ดูแลกันให้เข้าใจกัน เหมือนลด คือทิฏฐิการเอาชนะกันเนี่ยค่ะในความรักอยู่ แล้วตัวคุณสามารถสร้างสรรค์ได้ ไพ่ก็บอกว่าในความสำเร็จความสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ตัวคุณเองต้องแบบ เหมือน รักสงบแต่ชีวิตคุณเหมือนวุ่นวายค่ะ ไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณน่ะ มีความสนุกสนานสดใสร่าเริงท่ามกลางความวุ่นวายเนี่ยค่ะ ให้มองโลกในแง่ดี มีความสุขกับทุกๆเรื่องอยู่ใกล้ชิด อยู่กับธรรมชาติปล่อยวางเสียงเพลง อยู่กับ ความสงบเนี่ยค่ะ ปงปงสัจธรรม อนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่แบบสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป อยู่พอดี พอเพียง ไม่ยึดติดอะไรมาก แล้วเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ เสียงเพลงอยู่กับมองโลกในแง่ดี มีความสุขกับสิ่งรอบข้างรอบตัว ทำกายใจให้สุขสนุกสนานเนี่ยค่ะ คุณก็มีความสุข แต่ไพ่แนะนำดูเหมือนจะไพ่แนะนำจิตใจคุณค่ะ ให้คุณเนี่ยค่ะปลงปล่อยวาง เพราะความสำเร็จคุณมีมากมายอยู่แล้วค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ชื่อเสียงเงินทอง สิ่งที่สำเร็จ แล้วตัวคุณเองก็สร้างสรรค์เพื่อคนอื่น ทำให้คนอื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูแลคุ้มครอง มอบสิ่งดีๆ ความเจริญรุ่งเรืองแบบไม่มีที่สิ้นสุด ไพ่ก็เลยให้ดูแลจิตใจ ปล่อยวางอยู่สายกลาง คุณก็พบความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ขอให้คนเกิดเดือนมิถุนายนพบแต่ความสุข สำเร็จค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา ขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ